จีน่าTheFace รับเลิกทอยปฐมพงศ์อุ๊บเรื่องสาเหตุ สภาพจิตใจตอนนี้โอเค ยันเป็นคนบอกเลิกฝ่ายชายก่อน หลังจากเลี่ยงการตอบคำถามความสัมพันธ์กันมาสักพักใหญ่ค่ะสำหรับจีน่าTheFaceกับทอยปฐมพงศ์จนล่าสุดนะคะสาวจีน่าเองก็ยังไม่คงออกมาตอบคำถามเรื่องความสัมพันธ์ที่ชัดเจน อย่างไรก็ดีค่ะล่าสุดนะคะสาวจีน่าเองก็ได้ออกมาตอบคำถามเรื่องความสัมพันธ์นี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่พร้อมตอบเพราะยังไม่ชัดเจน ตอนนี้ชัดเจนแล้วเลยพร้อมที่จะตอบโดยสาวจีน่าเผยว่าสภาพจิตใจตอนนี้โอเคแล้วค่ะโสดค่ะโสดมาสักพักใหญ่แล้ว วันนั้นนะคะเป็นวันที่ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เพราะว่าความสัมพันธ์ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครืออยู่ ยังไม่ชัดเจนเลยยังไม่อยากจะพูดอะไรมาก ต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ สาเหตุนี้ไม่ขอพูดถึงแล้วกันค่ะ เพราะว่ามันจบไปแล้ว ไม่อยากพาดพิงใครด้วย เราได้มีการพูดคุยกันแล้ว เหตุผลมันคืออะไร ตัวหนูเองเป็นคนถอยออกมา ก็มีระยะเวลาทำใจ ถามว่า hurt ไหม จะบอกว่าไม่ hurt ก็ดูเป็นการโกหกอะเนาะ เราจบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักกันอยู่ ยืนยันนะคะ ไม่มีมือที่3อย่างแน่นอน ถามว่ายากไหม ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยาก และตัวหนูเองเป็นคนคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว แล้วเราเป็นคนคลั่งรักด้วย ระยะเวลาคบกันมันมีความสุขมากๆ โดยสาวจีน่านะคะ ก็ได้ออกมาเผยว่าหนูเป็นคนบอกเลิกเองค่ะ ประเด็นข่าวดราม่าต่างๆ ตั้งแต่เริ่มคบกันมา ไม่ได้มีผลอะไรกันทั้งคู่เลย ถ้ามีเป็นเรื่องไม่สบายใจ มันไม่จำเป็นต้องเลิกกัน เพราะว่าข่าวตัวเองค่อนข้างมีนิสัยความเป็นผู้หญิง เราก็ซึมซับจากตรงนั้นมา พอมีเราก็จะนั่งคุยกัน เพราะว่าเรา 30 แล้วมามองเรื่องอนาคต แต่ขอไม่พูดถึงแล้วกันค่ะ สาวจีน่ายังเผยเพิ่มเติมอีกว่าทุกวันนี้นะคะยังสามารถกลับไปเพื่อนกันได้ ก่อนหน้านี้นะคะ มีอะไรก็ยังถามไถ่กันบ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ถ้าเจอกันยังเป็นเพื่อนกันได้ เราไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ถ้าเขาจะมีรักครั้งใหม่ก็ขอยินดีด้วยค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ของลูกก็ชัดเจนแล้วเรียบร้อยนะคะ เลยออกมาตอบว่าแฟนคลับไม่ต้องสงสัยกันอีกแล้ว ตอนนี้สาวจีน่าเองก็ออกมาโสด 100% หนุ่มๆคนไหนนะคะ อยากจะขายขนมจีนให้สาวจีน่าก็จัดได้เลยค่ะอ่ะ ติดตามข่าวสารกันได้ใหม่นะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage มาดามเม้าท์ YouTube มาดาม Channel และ TikTok มาดามเม้าท์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ